วิถีแห่งไข่มุก ข้อความต่อไปนี้นำมาจากหนังสือ วิถีแห่งไข่มุก โดยคุณพ่อมิคาเอล อดุลเกษม แปล จากต้นฉบับ Path of the Pearl ธรรมชาติได้สร้างไข่มุกมาประดับโลก เพื่อให้เป็นตัวอย่างในการดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่า อ่านไข่มุกแล้วคุณจะมีพลังชีวิตอย่างน่าอัศจรรย์ เนื้อหาในหนังสือ เปรียบเสมือนกระจกใส แวววาวแบบไข่มุก ที่สะท้อนให้รู้จักและเข้าใจตัวตน เรื่องราวในหนังสือเล่มนี้ทำให้คุณค่าของอุปสรรคปัญหา ความยากลำบากกลายเป็นพระพร ดุจดังไข่มุกล้ำค่า ดังที่พระเยซูเจ้าเคยตรัสไว้ในอุปมาเรื่องไข่มุก ซึ่งเปรียบเหมือนอาณาจักรสวรรค์ที่เมื่อพ่อค้าพบแล้ว เขาได้ขายทุกสิ่งเพื่อแลกกับไข่มุกเม็ดนั้น ไข่มุกได้สอนให้ข้าพเจ้าคือผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ได้เรียนรู้ถึงความงาม การหาได้ยาก ปัญหาที่อยู่ในธรรมชาติ และความมั่งคั่ง ไข่มุกยังได้สอนข้าพเจ้าถึงชีวิตและผู้คน ไข่มุกอันมีค่าเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อหอยมุกเริ่มปกป้องเนื้อเยื่อที่ละเอียดของตนจากวัสดุที่แปลกปลอมที่บุกรุกเข้ามาโดยการพยายามที่จะคายมันออกมา แต่ถ้าหากว่าหอยมุกไม่สามารถที่จะขจัดสิ่งแปลกปลอมนั้นออกมา สิ่งแปลกปลอมนั้นก็จะกลายเป็นแกน หรือแกนที่จะก่อให้เกิดไข่มุกอันงดงาม โดยหอยมุกเนี่ยจะหลั่งสารอินทรีย์หล่อลื่นที่เรียกตามภาษาวิทยาศาสตร์ว่า เนเคอร์ เนเคอร์ อ่านว่าเนเคอร์ หลั่งสารอันนี้ออกมาเคลือบสิ่งแปลกปลอม เพื่อบรรเทาความระคายเคืองต่อเนื้อเยื่อ สารอินทรีย์ หล่อลื่นดังกล่าวนี้ จะเคลือบวัสดุที่แปลกปลอมนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก ทุกวินาที ทุกนาที ทุกชั่วโมง ทุกวัน ในเขตที่มีกระแสน้ำเย็น หอยมุกบางชนิดก็จะหลับก็คือจำศีล เป็นเวลาหลายเดือน ส่วนในเขตที่มีกระแสน้ำอุ่น หอยมุกก็จะหลั่งสารออกมาตลอดเวลา ในขณะที่หอยพยายามจะเคลือบวัสดุแปลกปลอมนั้น ทีละเล็กทีละน้อย ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวหอย ซึ่งยอมรับวัสดุแปลกปลอมนั้น โอบกอดมันไว้ จนกระทั่งเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นสิ่งสวยงาม หอยมุก ได้ใช้ความสามารถทุกอย่างที่ตนมี ใช้ความสร้างสรรค์การที่จะเอาชนะ ขจัดความระคายเคือง สามารถเปลี่ยนให้กลายเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดในธรรมชาติ